คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมของค่าย PP ทุกคนชื่อว่าเกม The Hand of Midas นะคะ อันนี้เป็นภาคหนึ่งทุกคนนะชอบส่วนตัวนะชอบเล่นภาคหนึ่งมากกว่าภาคที่2เนาะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆดีกว่า สัญลักษณ์แรกคือตัวแพงนะคะ เป็นรูปพระราชาเลย ตามด้วยตะลุงนะคะ มีหนวด แล้วก็ผู้หญิง กล่องสมบัติผลไม้ แก้ว แล้วก็สัญลักษณ์ถูกนะคะ A K Q J 10 ตามลำดับเลย ตัวนี้คือสัญลักษณ์ Y นะทุกคนมาพร้อมกับตัวคูณด้วย มันจะมีมา2ตัว มาเป็นแฝด แล้วก็มาแบบเป็นแฝด3เลยนะ อันนี้มือค่ะ เป็น scatter เข้าได้ตั้งแต่3มือขึ้นไปเลยนะ 3 4 5 มือ โอเค มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้พกทุนมา 7,144 ทุกคนมันจะรอดไหม สามารถเปิดโอกาสชนะ future จาก bet เท่าไหร่ bet 10 เป็น 12.50 น่าจะปั่นเท่าไหร่ดีวะ bet 12 ละกัน เปิดโอกาสช่วยเป็น bet 15 สัก 100 หมุน จัดลุยๆไป นี่วายมาพร้อมตัวคูณนะ 1 ตัวก็คือ 1 ตัวคูณ ชึบชึบนี่ 3 ตัวแบบนี้ก็คือ 3 ตัวคูณเลย โอ้ยนี่คูณสวยมาก ชึบชึบชึบนะจะปั่นเข้าฟรีได้หรือเปล่าเกมนี้นานๆมาเล่นทีนึงนะแนทว่าเนี่ยปั่นเข้าง่ายอยู่ scatter มาโคตรไวได้มา3มือทุกคนเข้าแบบ3 scatter นะ มาลุ้นว่าจะได้กี่หมุน มีตั้งแต่1ถึง3แต่ละอันนะ โอ้เลข1กับเลข2มันมีเลข3เลยทุกคนได้มาทั้งหมด12หมุน จะมีกำไรหรือเปล่า ชื่อปั่นเข้าฟรีมาอย่างรวดเร็วทันใจ ปิงปิงปิง มันต้องลุ้นให้ตัวคูณลงดีๆลงสวยๆลงไวๆนะ โหคูณไปลงแถวหลังเลย ยากอะต้องลงแถว1แถว2ก่อนอย่างแรก อันนี้แถวหลังเลยใกล้ไกล7หมุนสุดท้ายค่ะ ตัววายมีตัวเดียวเองนะ น่าจะไม่แตกอะทรงนี้ ชึบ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 เวลานี้แนทก็เล่นอยู่ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ พอดิบพอดีเลย ปั่นอยู่ ไม่รู้เกมจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็คือเกลือมาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห วายลงตัวเดียวคือมันรับประกันจ่ายด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่เท่าอ่ะ แต่มันจ่ายน้อยเกิน มันก็ให้หมุนมาเพิ่ม ให้มาหมุนใหม่ว่าจะได้กี่หมุน วายต้องลงแล้วปะ โอ้โห จ่ายน้อยเกิน จ่ายไม่ถึง100ไม่ถึง50เลยด้วยซ้ำ คูณ3โอเคหมุนใหม่ กี่หมุนเอ่ย1 1 1โอเคเป็น4หมุนนะคะ ได้เพิ่มอีก4หมุน วายคู่ลงมา ตอนนี้ได้เป็นคูณ5แล้ว2หมุนสุดท้ายพระราชาได้นะ น่าจะจบหมุนนี้แหละ ชึบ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 ตะลุงได้ไหมตะลุงได้10จ่ายได้ไหนมา285โอเคดูดี ดูดีขึ้นมาหน่อย ได้มา589นะคะ ได้มา89ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคค่ะลุยกันต่อเลย ชวิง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  โอ้โห โอ้โหเกม วิปั่นเข้าฟรีอีกแล้ว ฟรีมาอีกแล้วครับ ปึ๊บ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  มีกำไรแล้วนะทุกคนแต่ว่ากำไรนิดเดียวหลักร้อย เข้าฟรีรอบที่2ได้มา11หมุน ปิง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  โห โอ้โหคล้ายๆกับเข้าฟรีรอบแรกเลยนะเกลือมาก น่าจะได้หมุนเพิ่มนะดูทรงแล้วถ้าจ่ายแบบนี้อยู่ ชึบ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  ปิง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  โอเคมา หมุนสุดท้าย หูจ่ายน้อยมากอะน้อยกว่าอันที่แล้ว ปึ๊บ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  โอเคมาต่อเลย หมุนใหม่หรือเปล่าทรงนี้วายมา ตะแก่นี้ได้115หูยังจ่ายน้อยอยู่ดีนะ ได้หมุนมาเพิ่มอีกนิดนึง ปิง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 3หมุนครับ ปึ้งผู้หญิงจ่ายอยู่ จบแล้วไหม จบแล้ว <laughs> โคตรเกลือค่ะที่รักปั่นเข้าฟรีค่อนข้างง่ายนะแต่เกมไม่ค่อยจะจ่ายเลยมาแบบ3มือ ถ้าครบ100หมุนนั้นว่าจะลองซื้อดู ปึ้งปึ้งปึ้ง34หมุนค่ะ70หมุนเข้าฟรีไป2รอบแบบธรรมดา ชึบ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 อยากให้มันแตกนอกดูเนาะ ต้องลุ้นให้วายเยอะๆอะลงคอมโบเยอะๆ แตกนอกได้อยู่นะเกมนี้มันมีตัวคูณเกมที่มีตัวคูณอะแตกนอกได้ แต่เกมไหนที่ไม่มีตัวคูณนี่ก็แตกนอกได้แต่ค่อนข้างยากทุกคน ปะเริ่มซื้อเลยดีกว่า เข้าฟรีไม่จ่ายเข้าทุนเป๊ะๆเลยนะ ไม่มีกำไรสักพันเลยไม่มีเลย โอเค นะขอซื้อไม้ธรรมดาเนี่ยโอ้เท่ากับไม้1,200นะ ขอซื้อไม้เบาๆธรรมดาอะไม้700ละกัน ลุยแบบ3มือแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อแบบ5มือ ไม้ที่2ไม่รู้เกมจะจ่ายไหม ชึบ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 อ๋อเคมีเลข3อยู่1อันนะคะ ปึ้ง ได้มาทั้งหมด15หมุน อุ้ยอันนี้ตัวแพงนะเนี่ยถ้ามีตัวคูณมาลงแถวหน้าแบบนี้ เป็นเซได้เลย โหตัวคูณไปไหนหมดวายไม่ลงเลยเกมหลังๆนี่นะไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะเนี่ยเกมน่ะ คือมันก็เกลือเกินเกลือขนาดถึงว่าทำไมเขาไม่เล่นกัน ชึบชึบชึบ ไม่มีวายเลย ไม่มีเลยปั่นเข้าเองก็ไม่จ่ายซื้อก็ไม่จ่ายเช่นกันโหตัวคูณเพิ่งมานะ มันจะคูณ2น่าจะได้หมุนใหม่อะนัดว่าถ้าวายไม่ลงอะโห วาย3ตัวสวยนะไปลงแถวสุดท้ายอะมันยากจ่ายถึงไม่ค่อยจะถึง ชึบชึบชึบ โอเคได้หมุนใหม่เลยนะ ติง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  ได้เพิ่มมา3หมุน สลับวายตัวนี้กับตัวนี้ได้ไหม เออนี่คูณ1ได้จ่ายเบา โอเคจบแล้วนะคะไม้เท่าไหร่ไม้700ได้มา128โคตรเกลือ ขอซื้อไม้แบบ5มือแล้วกัน หนูขอซื้อไม้1,200ไป โอเค จะมีกำไรหรือเปล่าหรือจะได้กำหมัด พอและไม้นี้จ่ายไม่จ่ายหนูเลิกเลย คือเกมมันเกลือเกินเกลือสุดยอด ไม่มีเลข3เลยนะคนเท่าที่สายตาเห็นมีเลข2อยู่ประมาณ4 3 4ตัว <laughs> นั่น3ตัวนี่ นอกนั้นเลข1หมดเลยได้มา18หมุนเนาะ เคยได้มากสุดเกมนี้น่าจะ23หมุนนะแนทได้มา รอบนี้ค่อนข้างจะน้อย ถ้าวายลงยังก็แต่ลงให้ลงไวๆลงเยอะๆ ปึ๊บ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  ชึบชึบชึบ14หมุนสุดท้ายนะคะ เฮ้ยวาย มาลงทับกันเฉยเลย โอเค ตัวที่2มาแล้วมากับเป็นวายคู่เลยนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณ4ชึบชึบชึบ ถ้าจ่ายน้อยอยู่ดีอะต้องลุ้นให้วายเยอะกว่านี้ โอเค โอเค นี่คูณ5แล้วนะทุกคน เหลือ7หมุน ไม้ 1,000 ผู้หญิงสวยจังเลยอะโอ้ถ้าเป็นพระราชาข้างหน้าสวยกว่านี้100เคยได้วาย3แถวเกือบเต็มอะโคตรสวยจ่ายแบบรัวๆนะกำไรเลย โอเคค่ะ ได้มา67ได้มา400แล้ว ผู้หญิงจ่าย โอเคเมกามา139 3หมุนสุดท้ายนะคะ ขอวายอีกได้ไหม ไหนๆก็มาสวยแล้วขออีก จ่ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะอุ้ยพระราชาสวยมากดอกนี้ อุ้ยเซนเซเลยพระราชามา อุ้ยดอกนี้252ดูจ่ายน้อยๆน้องไม้มันไม่ค่อยแพงด้วยแหละ โอเคค่ะ ได้มา1,000โอเคประมาณนี้เนาะเกมอะไรนะ The Heart of Midas อันนี้เป็นภาค1ทุกคน ปรากฏว่าขาดทุนนะคะวันนี้ เกมเกลือไม่น่าเล่นเลยช่วงนี้นะ Midas เงียบเหงาไปมากเมื่อก่อนเล่นบ่อยอยู่หลังๆก็ไม่ได้เล่นเลย โอเคไว้กลับมาแก้แค้นใหม่นะ ใครชอบแนทก็ฝากจิ้มไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ วันนี้แนทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ